อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ สบายดี
สบายดี <laughs> ได้
พ่อเฒ่าบ่าวแป๊บเด้อพี่น้อง ถือว่าไวเด้อนี่ ไว ถือว่าไว
ไวบ่
ไว
ข้อยว่าช้าอยู่เด้ ฟ้าวอยากให้แล้ว
ฟ้าวอยากให้แล้วเพื่อนพี่น้อง
แต่บ่ทันแล้ว ว่ามื้อไปสั่งแผ่น
แต่แบบละทรงนะ มันทรงมันเขาตั้งแต่ตั้งเนาะ มันอยากเบิ่งต่ำลงหน่อยนึงเนาะ มันบ่อยากโป่ง ต่ำ
แต่ว่าแบบมันก็ต่ำนั่นแหละ
มันแบบต่ำแบบก็ต่ำบ่
แบบก็ต่ำ ต่ำแบบก็ต่ำอยู่
จ๊ะเอ๋ นี่ไง กะ นี่แหละพี่น้อง แต่ข้างหน้ามันน่ะกว้างเนาะ ส่วนข้างหน้าเขาเห็นไหม
กว้าง
กระเถิบออกมานี่กว้าง
กว้าง เพราะว่าสิปกคันไดทางนั้น เฮ็ดบ่อนจอดรถสบาย
อ๋อ
เป็นลานจอดรถเลย
จอดรถเลยเนาะ แบบบ้านสาวแสงนะคะ นางแสงเพิ่นเคยเว้ากับอำมาลายพี่น้อง ว่าเพิ่นระหว่างรถกับบ้านสิเอาหยังเพิ่นว่า ก็เลยว่าเอาหม่องอยู่ก่อนก็ได้ ค่อยเอารถ นางแสงว่า เริ่มตีข้างแล้วเด้พี่น้อง สองห้องนอน หนึ่งห้องโถงค่ะ สองห้องนอนนะจ๊ะ บ่าวแป๊บ กำลังตีพื้น ติดตามเบิ่งพี่น้องว่าอีกจักมื้อเนาะ สิได้มุงหลังคาแล้วเนาะ ไปอีกจักมื้อจะเสร็จ ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน <laughs> ตื่นค่ะ ตื่น สิไปหาขุดหัวสาคูมาไว้ปลูกกับพ่อก่อนค่ะ บ่าวอ้อยเขาสาวลอยมาเลย เพิ่นไปซื้อผ้ายาง เม็ดละ 60 บาทพี่น้อง เม็ดละ 60 สุเพิ่นเอามาก่อนหนึ่งนะ ถ้าบ่พอยังต่อเอาเพิ่นนะ <coughs> ของพวกนางก็สิบ่ได้ต่อบ่ล่ะพี่น้อง มันกว้าง มันเลย 4 เมตรไง ตัวพวกนางเพิ่นเลย 4 เมตร เนี่ยจากมุมนี้ไปหาพุ้น มันเลย 4 เมตร 5 เมตรพุ้น กองใส่ไก่ปานใด บ่อยมาแล้ว ถ้าปล่อยน้ำสิลงไปเล่นอยู่ สิลงไปเล่นอยู่ ลงว่า แล้วไปโรงเรียนอยู่ไหมอะ ไปหั้นก็เลิกพี่น้อง สาวลอยได้ผ้ายางมาปูแล้วเหลือแต่ของอำมาลาพี่น้อง ว่าสิไปเขมราฐเนาะ ทางเบิ่งวันจันทร์นะคะ สิไปเขมราฐ อาเฮ็ดเฒ่าเฮ็ด เฮ็ด สู้ๆ จ้า เบิ่งพ่อน้องทามพี่น้อง ให้พ่อน้องทามมาตัดไม้ สิได้จูดขยะนะพี่น้อง แต่ไม้ก็เป็นไม้ตัน โอ้ย โกนบน ข้างล่างพอตัน ทั้งเหง้ามันตันพี่น้อง ปลายมันจะโกนหน่อยนึงนะ
โกนยากสิได้บ่
คือบ่โกนไปแล้วผัดโกนพี่น้อง ส่วนมากไม้กุง ซะส่วนมากนะ ซะส่วนมากๆก็จะโกน บ่ค่อยตันพี่น้อง โกนในนะ เห็นบ่ ด้วงกินมัน
พี่น้อง เลื่อย ซอยไม้เส้นไว้มันสิได้เยอะ โกนเลิกเถอะบ่
มันก็เลยเฮ็ดหมู่ยุอยู่เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าขวดตออ้อยมานะพี่น้อง ขวดตออ้อยมา แล้วมากองไว้นี่ เขตนี้ไปก็จะถมนะ นางก็ยังบ่ฮู้อีกมื้อใดนะจ๊ะ ว่าเขาสิมาถมให้มื้อใดนะ หลายคนก็ทักถามมาว่า ยามใดสิถม สิถม นางก็บ่รู้พี่น้อง เขามีแต่เขารับปากว่ามื้อนั้นมื้อนี้ มื้ออื่นหรือมื้อฮือ ประมาณนี้นะพี่น้อง นั่นเด้ เบิดแล้วโกนเท่านั้น มันโกนบ่หลาย มันมีแต่เหง้าอ้อยพี่น้อง ตัน โอเค ตัวนี้ก็ตันเด้อนี่ สิได้กึ่งไปกึ่ง สิได้กึ่งเผาได้นะพี่น้อง มันแห้งก็สิได้จูด จูดไปนำนะพี่น้องว่า ถ้าไม้แห้งมันก็สิลุกแฮง ถ้าไม้เปียกมันค่อยลุกควันไป แล้วก็ใส่ตาจ้อยมาเฮ็ดห้องน้ำนี่พี่น้อง เสพตาจ้อยมาก่อห้องน้ำให้เนาะ คุ้มก็มีเรียบร้อยแล้ว ต้นกุ้งตัวนี้ก็ใส่เขาตัดออกเด้อพี่น้อง เพราะอีหยังมันใกล้ห้องน้ำนางนี่ ต้นกุ้งมันบ่โอเคเด้อ ต้นบักใหญ่ๆนี่ มันบ่โอเค ต้องตัดลงทั้งนั้น มาเช็คงานบ่เฮ้ย มาเช็คลงพื้นที่ติฮะ โอ้ย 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 มาตรวจพื้นที่ติ ลงมาตรวจพื้นที่บ่ ฮะ ลงมาตรวจพื้นที่เด้อ ลิด เออ กระตาก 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 มาๆ
แดดค่ำ
มา เมียถอดถุงมือก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล จะไปไหนเอ่ย ไปไส อีร้อยจะไปไส ไม่ใหญ่ เมื่อย เมื่อย ห้างกระปลูกต้นไม้แล้วพี่น้อง ปลูกหัวสิไค หัวข่า เอาแต่แล้ว ไผ เห็นไผ เห็นไผ
อันใด
ไผ
ตั้งเดด ดอกม่วงเขาหรอ ตั้งเดด สวัสดีพี่น้อง คือมืดแท้ล่ะ ดำบ่ดำ
กันชอบกันด้วยใจ โอ้ย บาที่ไห้ โอ้ย โอ้ย บาที่ไห้ โอ้ย
เดี๋ยว น้ำหยัง น้ำหยัง เอาน้ำหยัง เอาน้ำหยัง เอาน้ำนี่บ่ เอาน้ำนี่บ่ เอาน้ำนี่หว่า เอ้ย
น่ายัง โอ้ย อยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้
เอาตัวนี้หว่า เอา เอ้ย เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ฮะ ไผให้เลย ฮะ ฮะ
มากินข้าวลูกนะ ค่ำแล้วลูกเนาะ
เออ
หิวน้ำเลยนี่นะ นั่นเอาน้ำมา น้ำมาให้มันกินนะ ใส่ผ้ามัน
จบแล้วนะ
กินน้ำลูก กินน้ำ หิวน้ำเลยลูก ว่าจะมาใส่กินน้ำ กิน กิน โอ้ย หิวน้ำลูกกู
หากอนามัยแล้วพี่น้อง ไปบอกอัน
ตาจ้อยนะ
ตาจ้อยหันมาเอาไม้หัน
ไปลงเตาเนาะ
เออ
บอกตาจ้อยมาเอาไม้ไปลงเตา
มาแล้วเราสิลงเตา
ในเฮือนเขาพอแล้วพี่น้อง เขาบ่ลงแล้ว แซ่บบ่
เล่นอยู่เฮ้ย เอาไว้ เอาไว้ก่อน
ฮะ
เอาซั่น
เฮ้ย ฮู้ดี
อีหยังเถิงหัวนี่อีหยังเนี่ย
ไฟวิบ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 วับวับ
วิบวิบวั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 บแป๊บแป๊บ
ปลูกหยังก็บ่ได้ดอก มันฮ้อนยามนี่ ปลูกหยังก็ตาย มีแต่ตาย
ปลูก มีน้ำมันก็สิดูซุ่มซ่ามเข้ามาอยู่ มา ให้แม่ใหญ่มา อ่ะ โอ้ย ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
ค่ายางสลอย มันกว้างสุดจักเมตรสลอย บ่ เขาขายนะ กว้างสุดนี่จักเมตร กว้างสูงสุดมีแต่ 4 เมตรเท่านั้นว่ะ
เอ้ย กิน กินบ่ได้ กินบ่ได้ แข็ง
ทิบลูก ทิบ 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 กวดให้ปะ
ยาวสูงสุดเท่าไหร่ ยาวมันยาวอยู่เติบ หลายเติบอยู่ที่ว่ายาวนะ
ทิบ ทิบ
เมตรเท่าไหร่เขาขายตัว เขาไล่เมตรเท่าไหร่สลอย
ก้อนหนึ่งนะ 1,800 ก้อนหนึ่ง
ทิบ ทิบ
ก้อนหนึ่งมันจักเมตรสลอย
เดี๋ยวลุง
ความยาว ออยเป็นคนซื้อว่ะ
ป้องลูกลงท่งก่อนพี่น้องเอ้ย แล่นตามเลย แล่นตามอีรุ่นลงเลย ไปลง ตาม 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 แล่น สอนบ่พี่น้อง เก็บเริ่มบาง บ่าวมีเก็บตัด เอฟซีเหมาแจกนะจ๊ะ เริ่มบางแล้วนี่ โซนของนางทั้งพุ่น บ่าวมีก็ตัดไปละ ส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเก็บใบผักไปให้ลูกสาวพี่น้อง มันกินใบคะน้า จะเก็บใบผักไปให้ลูก เพราะว่าอยู่ท่ง อยู่กลางท่งกับหญ้ายุงก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย หญ้าก็อึด หลายคนก็ว่าให้ปลูกยุงปลูกหญ้า คันมันบ่ฮกไคล่ะบ่ มันฮก เดินเพราะส่ำนั้น คะน้าก็เริ่มออกดอกพี่น้อง เก็บใบแก่มัน สองใบแก่มัน
แก่กินนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย
แม่น ให้งัวกินนำจ้า เก็บออกเริ่มมา แต่ใบผักกาดดอกพวกนางบ่ค่อยกินเลยพี่น้อง กินอยู่ หิวๆ แบบนี้นางกิน แต่ปลูกใหม่นางหลีไปบ่กิน แต่ว่าคะน้าน่ะกิน อย่างมากเลยแหละ นี่ที่ตัด ที่เขาตัดไปขาย เหลือแต่ตอมันก็เริ่มแตกเนาะ ใส่ขี้หมู มันก็เริ่มแตกกิ่ง แต่ว่าขึ้นฉ่ายนะงามอีหลีหลอน <laughs> จักสิเฮ็ดอะไรกินพี่น้อง แม่น้องทามตัดไปขายกำละ 5 บาท ไฟใหญ่ก็บ่มีไผซื้อ <laughs> เอาไปวัด ซะส่วนมากก็คุณแม่ไปวัดเนาะ คุณแม่ไปปฏิบัติธรรมก็เก็บไปอันโรงครัว ไปใส่โรงครัวทุกๆ เทื่อนะ ในสวนผักนี่ก็จะเก็บไปให้คุณแม่
ปลูกหลายมันบ่มีไผกินแล้ว
แม่น หลายคนก็ยังเห็นเวลากินข้าวนะ สังเกต สังเกต พาข้าวบ่ค่อยมีผักหญ้าว่าซั่น มีจั่งใด ลางเทื่อกินนั่นกินนี่ผัดขาดลงมาท่ง ลงมาสวนเด้พี่น้อง ขาดลงมาสวน มันเห็นมันอยู่กับสวนแล้วก็มันบ่คิดอยากเสือละกะ ยามบ่มีผัดคิดอยากเด้พี่น้อง ยามบ่มีผัดคิดอยาก กะหล่ำดอกอำลายังบ่ได้ตัดจักเทื่อเด้นี่ ต้องมีตัดไปวัดพี่น้อง ตัดไปวัด พวกนางคงจะอิ่มเติบหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นสั่งเราตัดลำข้าวโพดเพิ่นลงให้งัวเพิ่น หว่านตอนแรกหว่านให้นางสีมาเอาไปบ่งกับมันก็มันหลายเด้ มันถี่ สลอยก็จิ้มมาบ่งอยู่เฮือนกับมันถี่ มันก็เลยลำบ่ใหญ่นะพี่น้อง ที่ลำใหญ่ตัดขายไปละ ลำน้อย ลำน้อยมันก็บ่ แต่มันขึ้นใหม่มันก็พอพัดกินอยู่พี่น้อง มันบ่ได้
แก่เบิดนี่ติ
มันแก่แล้วมันก็ปอกบ่ได้ ปอกก็มีแต่เอ็นนะ ปอกก็มีแต่เอ็น เพราะฉะนั้นก็เอาออกเบิด
จงมาเยอะมาเยอะเอา แต่ว่าแหนงมันเกิดมาแซ่บแล้วนะ
แหนงมันอ่อนเนาะ ผัด ข้อยซื้อถุงดำมื้อเฮาไปนะ พอติดรถนางขานเมือ ว่าสิเข้าไปเอาอยู่
มื้อเช้านี่คือบ่เอามาซะ
มันไปเอาลงตักรถ ลืมบอกมันว่าเอามานำ ซ้ำเดียวของหันหอย ซ้ำไหนบ่ของ
เก็บกินแหนงมันเอามัน
เอาไว้กินแหนงมันบ่ เอาไว้กินแหนงมัน นี่ ไว้กินแหนงมันเพิ่นว่า
ที่หลายโพดมากิน
อิ่มเติบหนึ่งอยู่ดอกบัดนี้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวนาง เทศถุงละ 5 บาทก็บ่มีไผซื้อพี่น้อง กองสุกกอง นี่ไปครับผม ว่าสิไปเอาผักบัวเลยกับปะแตะเนาะ มาปลูก นี่ สิมาหาพันธุ์ดอกไม้ไปปลูกแถวข้างๆ ตูบกับบวบ ก็สิเพาะพันธุ์มัน กะหล่ำดอก มื้อแลงพี่น้อง กินข้าวแล้วว่าสิพากัน <laughs> มาเยี่ยงแมงจีทอนเพิ่นว่านะคะ
แมงจีซอน
<laughs> นางก็บ่เคยได้เห็นแต่เบิ่งแต่คลิปนางเฒ่า ตั้งแต่น้อยจนใหญ่อยู่บ้านนอกก็จริงนะ ยังบ่เคยไปเยี่ยงแมงจีซอน แต่ว่าเคยไปขัวนะ เคยอยู่ เอาผักมาให้ลูกสาวมานอนกลางทุ่งแล้วปลูกกลางทุ่งพี่น้อง แต่คืนก่อนพวกนางก็จะหนาวอยู่ ลม แต่ยังดีมันเริ่มฮ้อนแล้วเด้พี่น้อง ที่มาผูกกลางทุ่งก็คือแบบว่าให้พวกนางได้ขี่ใส่ไฮ่นาเด้พี่น้อง ขี่ใส่ไฮ่นา สอบเงิน สอบเงิน เลี้ยวงวก ได้กินแล้วบ่เอิ้นตอบ เงิน ทอง หันดี มาก มากกินแล้วบัดนี้ ลูกอะ นั่นดี ของมา ข้าวกระแดงนะ เป็นข้าวเย็นพี่น้อง ข้าวเย็น อิ่มบัดนี้ อิ่ม เงิน เงิน เอาลูก เงิน เงินเด้ย เอา อิ่มบ่บัดนี้ อิ่มบ่ คาคอบ่ ฮะ เมา เมาเข้าไป เอา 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 นอนกินบัดสู นอนกินบัด เอา แน่ ติดคอบัดนี้ หือ ติดคอบ่ มา แม่จะไปก่อน แม่จะเมือก่อน มื้อหน้ากินใหม่ เอ้า ลำข้าวโพดพญาซากพี่น้อง เพิ่นตัดมาให้งัว พี่น้องจ๋า มาลาพาจากกันเด้อจ้า ก่อนขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดี ตอนแลงจึงพ้อกันใหม่ เริ่มมาไต่แมงจีนูนจึงพ้อกันใหม่
เฮาไปเปิดเท่านั้นเนาะ
แถวสวนผักแหละ
สวนบง ว่าสิมีบ่มีเด้อ เอาไฟโซลาร์เซลล์เข้าไปยัง